สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Friday Night Funkin' เหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้นะครับหลังจากที่พี่นั้นได้เล่น คิว ที ไปนะฮะก็จบไปแล้วนะ ซึ่งก็นั่นแหละจบไปแล้วจริงๆนะฮะหลายเพลงเลยก็คือประมาณ ห้า เพลงแหละนะ แต่มันมีเพลงนึงก็คือเพลงแรปของอ่าใน mod ของ คิว ที Mod นะ ซึ่งเพลงนี้เลยนะครับทุกคนนะ ก็เพลงนี้นะฮะไม่มีโหมด Easy หรือ Hard นะฮะ มีแค่ Normal อย่างเดียวเท่านั้นนะเอ้ยโอเคนะทุกๆคน ซึ่งเพลงนี้มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะฮะ โอเค
Three, two,
โอ้โห เข้ามาปุ๊บ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เสียงเพลง รู้สึกหลอนๆยังไงไม่รู้ โอ้โห ตกลงแบบว่างเปล่าเลยไม่มีตัวละครร้องเพลงเลยเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน เพลงไม่รู้นี่มันยาวหรือเปล่านะฮะ โอเคมาแล้ว ต้องรอรอก่อนนะฮะ อุ้ย รู้สึกขนลุกไปด้วยเนี่ย เสียงนี้ เสียงระฆัง โห โอเค ทำใจไว้ แล้วเดี๋ยวเราเล่นกันเลยนะ รอ โอเค โอเค มาแล้ว โอเค อ๋อ ลากยาวเหรอเนี่ย อุ้ย คะแนนเราไปนู่นแล้ว รู้สึกว่าคะแนนนี้ไม่มี เอ่อ หน้าของบอยเฟนด้วยนะ โอ้โห คะแนนนี้ฟ้าไปเลย โอเค กดค้าง เริ่มเล่นแล้วนะทุกคน เพลงก็เพราะอยู่นะ บอยเฟน แล้วเอ้ย เดี๋ยวเสียงบอยเฟนไปไหนเนี่ย มีแต่เสียงตัวละครที่ เออไม่ไม่ค่อยมีตัวละครเหมือนมันน่าจะร้องตามนะ จริงด้วยไม่มีบอยเฟนด้วย ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเพลงลับนี่คือเพลงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีตัวละครด้วยนะ โอ้โห ว่างเปล่าเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆก่อน หูสามพันละคะแนน Boyfriend ก็ไม่มีตัวละครใหม่ก็ไม่มี เพลงลึกลับมากจริง เพลงของ คิว ที คะแนนเรา ห้าพัน ไปแล้ว หกพัน ไปแล้ว ตอนนี้ โอเค ลากยาวใช่ไหม อืม โอเค ลูกศรซ้าย ลูกศรลง โอเค ลูกศรลง ลูกศรขวา โอเค ลูกศรขวา ลูกศรขึ้น ซ้ายขวาสิ เออ โอเค ยังไม่จบเพลงนี้ เล่นต่อเลยดีกว่าทุกคน อุ้ย แปดพัน แล้ว ตอนแรก เจ็ดพัน แปดพัน แล้วอะ จะบอกว่าเพลงนี้จะขึ้นหลักหมื่นอะ โอ้โห เพลงนี้น่าจะยาวแน่นอน แต่ก็เพราะเหมือนกันนะเพลงนี้ จะหนึ่งหมื่นแล้ว เก้าพัน หนึ่งหมื่นแล้ว โอ้โห ไวมาก โอเค จบยัง น่าจะจบแล้วนะทุกคน โอ้โห เพลงรับที่ไม่มี boyfriend ไม่มีตัวละครอะไรเลย ไม่มี ไม่มี girlfriend นะฮะ โอเค สรุปนะครับ คลิปนี้ก็จบแบบง่ายๆนะฮะ ก็เพลงนี้ก็เกือบยาวเหมือนกันนะ คะแนนไปนู่นเลย โห เป็นหมื่นเลยทุกคนนะ รู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะยาวนะฮะ ยาวกว่า อ่า mod ของ คิว ที อีกนะ โอเคนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ